วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจความจริงของชีวิตที่ว่า คนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้คำว่าสูญเสีย พบกับ สูญเสียคือการเรียนรู้ ใครเล่า ที่ไม่เข้มแข็งจากบาดแผล ทุกคนต่างแข็งแกร่ง จากรอยแผลกันทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะเดินช้าเพียงใด แค่เพียงคุณยังก้าวเดินอยู่ สักวันมันย่อม ถึงจุดหมายปลายทาง ไม่มีใครเจ็บปวดแทนคุณได้ เพราะฉะนั้น อย่าให้ใคร ขโมยความสุขไปจากคุณ หนึ่งใบหน้าที่งดงามที่สุดในโลก หนีไม่พ้นจากรอยยิ้มที่เกิดขึ้นหลังจากปาดน้ำตาทิ้ง บางครั้งการลืม ก็คือทางออกที่ดีที่สุด ส่วนการเงียบก็คือคำตอบที่เหมาะสมที่สุด บางครั้งคำว่าโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป เพราะบางคนไม่เคยโต บางคนไม่อยากโต และบางคนก็แกล้งที่จะไม่โต ความทุกข์บางอย่างต้องเลือกว่า พูดกับใคร พูดได้ไหม พูดที่ไหน พูดเวลาไหน ส่วนความรักบางอย่างก็เช่นกัน คนบางคนที่แสดงความเย็นชากับใครๆ นั่นไม่ใช่เพราะ เขาไร้น้ำใจ แต่เขาต้องสวมหน้ากากนี้ไว้ เพราะเป็นเกราะป้องกันความเจ็บปวดที่ดีที่สุด บางครั้งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ในทุกวันนี้ เราใช้ชีวิตเพราะสองสิ่งนี้ นั่นก็คือ มีชีวิตเพื่อให้คนอื่นดู และ เฝ้าดูคนอื่นใช้ชีวิต คนที่ไม่เคยรอ จะไม่มีทางเข้าใจคำว่ารอนั้น มันต้องใช้ความอดทนนานแสนนานเพียงใด หากคุณเคยเป็นคนที่สูญเสีย วันนั้นคุณจะเข้าใจความจริงของชีวิตที่ว่า คนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ คำว่าสูญเสีย ไม่ใช่การครอบครอง เพราะตั้งแต่เกิดมาทุกคนต่างเดินเข้าสู่หนทางแห่งการสูญเสียกันทั้งสิ้น นั่นก็คือ สูญเสียคือการเรียนรู้นั่นเอง เรามาย้ำเตือนอีกครั้ง วันหนึ่งคุณจะเข้าใจความจริงของชีวิตที่ว่า คนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้คำว่าสูญเสีย ในหัวข้อของสูญเสียคือการเรียนรู้ ใครเล่า ที่ไม่เข้มแข็งจากบาดแผล ทุกคนต่างแข็งแกร่งจากรอยแผลกันทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะเดินช้าเพียงใด แค่เพียงคุณยังก้าวเดินอยู่ สักวันมันย่อมถึงจุดหมายปลายทาง ไม่มีใครเจ็บปวดแทนคุณได้ เพราะฉะนั้น อย่าให้ใคร มาขโมยความสุขไปจากคุณ หนึ่งใบหน้าที่งดงามที่สุดในโลก ก็คงหนีไม่พ้นจากรอยยิ้มที่เกิดขึ้น จากปาดน้ำตาทิ้งไป ในบางครั้งการลืมก็คือทางออกที่ดีที่สุด ส่วนการเงียบนั้นก็คือคำตอบที่เหมาะสมที่สุด บางครั้งคำว่าโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป เพราะบางคนไม่เคยโต บางคนไม่อยากโต และบางคนก็แกล้งที่จะไม่โต ความทุกข์บางอย่างต้องเลือกว่า พูดกับใคร พูดได้ไหม พูดที่ไหน พูดเวลาไหน ส่วนความลับบางอย่างก็เช่นกัน ก็ต้องเลือกว่า ความลับนั้นจะพูดกับใคร พูดได้ไหม พูดที่ไหน และพูดเวลาไหน คนบางคนที่แสดงความเย็นชากับใครๆนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไร้น้ำใจ แต่เขาต้องสวมหน้ากากนี้ไว้เพราะ เป็นเกราะป้องกันความเจ็บปวดที่ดีที่สุด ในบางครั้งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในทุกวันนี้ เราใช้ชีวิตเพราะสองสิ่งนี้ นั่นก็คือ สิ่งแรกมีชีวิตเพื่อให้คนอื่นดู และ สิ่งที่สองก็คือเฝ้าดูคนอื่นใช้ชีวิต ส่วนคนที่ไม่เคยรอจะไม่มีเข้าใจคำว่ารอนั้น มันต้องใช้ ความอดทนนานแสนนานเพียงใด และ หากคุณเคยเป็นคนที่เคยสูญเสีย วันนั้นคุณจะเข้าใจความจริงของชีวิตที่ว่า คนเราทุกคนที่เกิดมาเพื่อเรียนรู้คำว่าสูญเสีย ไม่ใช่การครอบครอง เพราะตั้งแต่เกิดมาทุกคนต่างเดินเข้าสู่หนทางแห่งการสูญเสียทั้งสิ้น ขอขอบคุณเพจ นุสนธิ์บุคส์ ในหัวข้อของสูญเสียคือการเรียนรู้ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง และขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านที่ได้รับฟังมาโดยตลอด หากคุณเคยเป็นคนสูญเสียวันนั้นคุณจะเข้าใจความจริงของชีวิตที่ว่า คนเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ คำว่าสูญเสีย ไม่ใช่การครอบครอง เพราะตั้งแต่เกิดมาทุกคนนั้นต่างก็เดินเข้าสู่หนทางแห่งการสูญเสียกันทั้งสิ้น ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ